สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นกับผม
จ้ะ
วันนี้คนขี้ขิงตอนที่สองครับผม แน่นอนว่ามันต้องเป็นของผมอยู่แล้วของใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
โอ้ ย
ต้องถามเลยว่าพี่ก้าเมื่อไหร่จะเอาของมาโชว์นะฮะ
อ๋อยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้
ยังยังไม่มา
ก็ผมจะเออก็เป็นข้ออ้างนะครับ ข้ออ้างของคนที่ไม่มีของมาโชว์นะครับ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโทรหาร้านเลย จะอวดอะไร
วันนี้ขออวดงานปั้นครับว่าไม่รีวิวมานานแล้ว แล้วก็
เออ
ช่วงนี้ ช่วงที่ถ่ายต้องบอกว่าช่วงที่ถ่ายนะ
อ่ะ
กระแสสไปเดอร์แมนมันกำลังมา แต่ไม่รู้ว่าตอนออกกระแสจะเป็นยังไง แต่ก็ไม่เป็นไร เราซื้อมาแล้วนะฮะก็คือ Sideshow Premium Format Spider-Man นะครับผม นี่ อันนี้เป็นขนาดหนึ่งต่อสี่นะ แล้วก็ออกมาจริงๆจริงๆตัวนี้ไม่ใช่ตัวใหม่ ออกออกมาสักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ประมาณนั้น สิบหก สิบหก สิบเจ็ด นี่แหละ ประมาณนั้นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่ะ
ก็ประมาณ ห้าหก ปี นะครับ ต้องต้องบอกว่าเคยไปเจอเพื่อนอะมี เคยไปเดิน เคยไปบ้านเพื่อนแล้ว เออสวยอะรู้สึกว่าเออหลงหลงไหลตัวนี้มาก แล้วก็คิดว่า เออไม่เป็นไรในเมื่อเพื่อนมีแล้วก็ไม่อยากจะไปซื้อซ้ำอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผ่านผ่านมาเนี่ยเนี่ยผ่านมาห้าหกปีแล้ว อี Sideshow ก็ออกสไปเดอร์แมนหลายตัวเหมือนกัน
อ่ะ
แต่เราก็ยังไม่เจอตัวที่รู้สึกแบบมองแล้วก็ถูกใจ เพราะอย่างที่บอกว่าตอนช่วงที่ตอนที่เก็บงานปั้นอ่ะ
อ่ะ
ผมก็ซื้อแหลกลาละแล้วก็ช่วงนี้ก็คือหลังๆก็ขายออกไปบ้างละเพราะรู้สึกว่า งานปั้นมันไม่เหมาะกับสถานที่ตอนเนี้ยณตอนนี้นะเพราะที่มันแคบ เราก็จะซื้อแต่ตัวที่แบบเออมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยเรามันคลิกจริง ๆ อะไรเงี้ยอืม
อ่า
ตัวนี้ผมไม่อยากจะ present นะ แต่ผมอยากจะบอกเลยครับ หลายๆคนอ่ะเขาโหวตให้เป็น number one เลยนะเว้ย
ของอะไรวะ
ของงานปั้นไง
เฮ้อ
เออ คือผมไประหว่างก่อนที่ผมตัดสินใจซื้อผมบอกผมก็ไปหาข้อมูลเยอะมากเว้ย
อ่า
คือ หลายๆคนที่ทำ top สิบหรืออะไรเงี้ย คือถึงมันไม่ติด top หนึ่งนะ มันจะติด top สามเว้ย
อ่า
แล้วก็แบบ คือมันแปลกที่ว่าทุกคนก็คือมันมีตัวนี้ติดโผหลายหลายหลายตัวเลยแสดงว่าแสดงว่า
หลายสำนักเลย
เออแสดงว่าตัวเนี้ยแสดงว่ามันต้องมันต้องแบบตรึงใจนักสะสมงานปั้นจริงๆอ่ะเออ
อ่าอ่า
หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผม แต่ว่าเนี่ยผมอยาก present กล่องก่อนที่เอากล่องขึ้นมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยกล่องสวยว่ะกล่องสวยนะดิเป็นเป็น comic แบบ artwork อ่ะ อืมนี่โอ้โหเท่อะเท่อะ ท่านะ แล้วก็ นี่นะครับ ดูใกล้ๆนะฮะผมไม่อยากจะโม้
มันเป็นยังไงครับ
นี่ครับดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆนะ
สติกเกอร์
อ๋อ อ๋อ Sideshow exclusive นะฮะเพราะผมเป็นตัวพิเศษนะฮะนี่ ไม่ใช่ตัวธรรมดา ไม่เอาระดับเอลนี่ตัวธรรมดาไม่ได้ ต้องตัวพิเศษ
โอ้ยสุดยอดเลยมีกี่ตัว
มีอยู่ตั้ง สองพันห้าร้อย ตัวนะ
ทำไมทำไมพอพูดจำนวนปุ๊บดูมัน drop ลงวะ
แม่งคือจะบอกว่าจริงๆตัวนี้ไม่ตัวหายากนะคือใครใครรู้สึกถ้าเกิดดูรีวิวแล้วชอบเนี่ยก็คือสามารถตั้งรับแล้วก็มีคนมาเสนอขายแล้วราคาก็ไม่ได้ขึ้นเพราะว่า
เออ อ่า
ตัวธรรมดาทำเอามาทั้งหมด ห้าพัน ตัว
อ่า
ตัวพิเศษอีก สองพัน สองพันห้าร้อย ตัวคือตัวนี้มีประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ตัว
เจ็ดพันห้าร้อยตัวบนโลกใบนี้
เออ
มันอาจจะฟังดูเยอะใช่ป่ะทางนั้นเราลองเปลี่ยนเป็น
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย ตัวในจักรวาลนี้นะ
โอ้โห
อุ้ยดูน้อย
เฮ้ยจักรวาลนี้เขายังเล่นเล่นงานปั้น Sideshow กันอีกเหรอ
ไม่เขาคงเล่นโฮโลแกรมมาละจักรวาลอื่น
ก็ผมเดี๋ยวมาเปิดแกะดูครับว่าข้างในเป็นไงมา ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าของข้างในเป็นไงแล้วก็แต่ก่อนอื่นอยากจะโชว์ก่อนว่าไอตัวพิเศษเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนี่ครับของพิเศษจะมีอยู่สองอย่างนี้
อ่ะ
ก็คือมีหัว
หัวมันพิเศษกว่าหัวธรรมดายังไงครับ
ก็คือตามันจะแบบ แบบยีๆหน่อยข้างหนึ่ง
อ๋อตามันไม่เท่ากัน
ใช่แต่ส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเอจะชัดๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู
อ๋อ
close up อีกทีหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
แต่แค่จะบอกเฉยๆว่าเนี่ยของพิเศษมันอยู่แค่สองอย่างนี้แหละ
อ๋อเป็นมือยิงปิดกับตาหยี
เนี่ย <laughs> ใช่ ก็กิมมิกเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนต่างตอนราคาพีก็หลายพัน
<laughs>
เฮ้ยแต่นี้ผมได้มาเป็นมือสองไงก็ยังพอคุยครับผมงั้นเดี๋ยวมาเริ่มจาก ฐานเพราะผมไปดูไปทำการบ้านมานิดหนึ่งแล้วเหมือนกัน
เออ
หาครับ
มึงไปทำการบ้านที่โรงแรมอะไรมา
<laughs> พี่ก้าอย่าเอาเรื่องเรื่องตัวเองมาพูดสิแหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โง่ระเบิดควันตูมตาม
นี่
หนูเห็นระเบิดเลยรู้รู้ว่าสู้กับใครเลย
ใช่เออ ใช่ด็อกออกใช่ไหม
ถุย ก๊อบลินสิครับ
นี่เห็นไหมฐานฐานฐานส่วนแรกก็คือฐานนะแล้วก็
แล้วอันไหนมันอยู่ด้านหน้าอันนี้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเหมือนกัน
อ่า
ปึ๊บตึ๊บต่อมาครับ นี่
เสียบเลย
เดี๋ยว ช่องนี้มีประสบการณ์แย่ๆแล้วเราต้องค่อยๆระวัง
แม่เหล็กติ๊กกึ๊บป่ะ
เฮ้ยถูกต้องอ้าวเฮ้ยโหเราเสียบทีถูกทางเลย
อ๋อ อ่า
เฮ้ยใช่ป่าวะ
น่าจะใช่แหละ
<laughs> ทำไมไม่เอียงวะ
มันก็เอียงดิ
ฮะ
ก็ถูกแล้วนี่
เรามันคงเอียงอย่างนี้เหรอ
เออเนี่ยดูดิร่องร่องมันเอียงเห็นป่ะ
นี่สองครับ
แล้วมึงบอกมึงทำเมื่อกี้มึงบอกทำการบ้านมา
มันก็ต้องมีลืมบ้างบอกแล้วเมื่อเช้าผมไม่แน่นอน
อ๋อมีไอ้นี่นะตะขออยู่ไหนอะ
เนี่ยต่อมาก็คือถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือเสียบไว้อย่างนี้
อ่า
อ่าเอ๊ะหรือว่าอีกด้านหนึ่งวะ มันได้ทั้งสองด้านนะ
น่าจะด้านนี้เพราะด้านด้านเสยอ่ะ
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่ อันนี้จำได้ว่าเท่าที่ดูมาคือไม่มีแม่เหล็กแค่เกี่ยวไว้อย่างนี้ มาก็
เอาตัวมาเลยเหรอเนี่ย
อืม
<coughs> อ๋อนี่เสียบรูนี่ ไอ้เหี้ยท่ายาก
ทายากทายาก
ไอ้สัสเหี้ยท่าโคตรยากเลย
พี่ก้าช่วยพยุงหน่อยนิดนึง เราจะไม่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง
อ่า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  หุยโอเคเล่นท่ายากด้วยอ่ะ
อ่ะ อุ้ยเสียว พอจับสไปเดอร์แมนเมื่อกี้ภาพ flashback ไอ้แกร็บมาพอดีเลย
<laughs> ไอ้นั่นน่ะมึงไปดัดให้มันลงร่องอันเนี้ยมันไม่ได้ดัดไง
เออ อ่าแล้วต่อมาก็คือหัวนะครับ นี่เฮ้ยผมแม่เหล็กมันดูดสะใจดีว่ะ
เหรอขอลองเล่นบ้างได้ไหม มันดูดแบบดูดปึ๊ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดดูดแรงดูดแรง
เออเออเออ
รู้สึกเลยว่าแน่นน่ะ
แน่นแน่นแน่นอย่าไปอย่า
เออว่ะโอ้ยดูดแรงว่ะ
โอ้โหเชี่ยเจ็บมือเลย
ยังไม่ทันใส่ให้ดังกึก
เออนี่เสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดา
อุ้ยแต่ท่าแม่งท่าแม่งยากว่ะไอ้สัสคือไม่ไม่คิดว่าตอนแรกกูนึกว่าตัวตัวมันจะอยู่อย่างนี้เหมือนแบบแอนแอนอยู่กับเสาอย่างนี้นะ
อ่า
โอ้ไม่คิดว่ามันจะ
อ๋อพี่ก้าวยังไม่เคยเห็นเลยฮะ
ไม่เคยเลย
อ๋อยังไม่เคยเห็นใช่ไหมเออก็ถึงบอกผมถึงบอกว่าผมไปเจอบ้านเพื่อนผมแบบเฮ้ยเชี่ยสไปเดอร์แมนท่านี้แม่งใช่เลยอะ
เออ เออ
เพราะผมไปดูตัวอื่นผมก็ยังไม่เจอแบบตัวที่แบบรู้สึกแบบท่าแม่งเท่ว่ะอะไรอะ
ส่วนใหญ่มันก็จะอ่าไม่ไม่กระโดดก็ก็แบบนั่งอยู่บนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออเออใช่เราดูรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีเรื่องราวอะคือมันเป็นระเบิดตรงนี้ใช่ไหมก็คือระเบิดจากกอบบินแล้วก็เหมือนกับเนี่ยหลบหลบจากเสาเสากันจะล้มแล้วนี่ก็เหมือนกับหลบแล้วก็ยิงใยอะไรเงี้ยเออเขาท่านะไอเดียแม่งดีอะแล้ว
เออ เออเออ ไอ้สัสท่ายาก
ตอนนั้นอ่ะผมคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยท่านี้แม่งเพราะงานปั้นมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีปัญหาเอียงนะมันมันมีปัญหาเอียง
เออ
แต่ผมก็คุยกับเพื่อนก่อนที่ผมจะซื้อว่าเฮ้ยของมึงเอียงยังวะ มันก็บอกเอ้ยกูก็โชว์ยังไม่เคยมีปัญหาเอียงเลยอะไรเงี้ยก็เออก็แปลกดีอาจจะเป็นเพราะว่าสังเกตเมื่อกี้ตอนใส่อะเดือยที่เสียบเข้าไปหนานะ
หนาหนาแล้วมันเป็นเหมือนมันเหมือนสองจังหวะเพราะว่ามันจะมีไอ้ไอ้เดือยเดือยนี้ก่อน
เออใช่
แล้วก็มีแท่งเหล็กยื่นออกมาอีกทีนึง
เออ
เออ
ก็เลยคิดว่าแต่คือเราเราลองถามเพื่อนแล้วก็ลองถามคนที่ผมซื้อต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเออผมโชว์ก็ยังไม่มีปัญหานะอะไรเงี้ยอืมเอ้ยเดี๋ยวมาดูดูตัวพิเศษ แต่ผมว่าในใจผมมีแล้วว่าผมอยากโชว์แบบไหน ชอบว่าแม่เหล็กมัน รู้สึกว่าสองศูนย์เก้าเก้าที่ผ่านมาแม่เหล็กมันก็ไม่ได้ดูดแรงดูดแรงขนาดนี้
อุ้ยเอ้ยอันนั้นอันนั้นไม่อันนั้นตรงฐานยังก้องก้องอยู่เลย
<laughs> เออเออ อันนี้รู้สึกดูดแล้วแบบหืม
เออ
สะใจ
อือหือเนี่ยเสียงอะก๊อกก๊อก
โอ้ นี่เป็นไงไหนพี่ก้าดูหน้าหน้ามันจะหยีๆหน่อยได้อีกอารมณ์หนึ่ง
อ๋อเฮ้ยกูว่าอันเนี้ยน่าได้ลม
เอ้ยจริงเหรอชอบเหรอพี่ชอบท่านี้เหรอ
เออชอบชอบชอบด้านนี้มากกว่า
อ๋อเอ้ยผิดผิดกับผมว่าผมผมว่าผมว่าชอบมือยิงใยเพราะจะได้รู้ว่ามันยิงใยออกไปแต่ผมว่าชอบหัวเดิม หัวธรรมดา
ใช่แต่มือมือมันต้องก็ต้องยิงใหญ่เพราะไม่งั้นทำมันทำท่าที่ดูมันเปล่าๆปี้ๆอ่ะ
ใช่ ดูดิความความต่างอะแค่เนี้ยกับหัวเฮียแม่งต่างรู้สึกตอนนั้นเท่าที่ถามเพื่อนต่างเกือบหกพันเลยนะ
โอ้โห
จากตัวธรรมดา
อ๋อชิ้นละสามพัน
<laughs> เออแต่ก็รู้สึกว่าเชี่ยแม่งดีแม่งได้อะ
โอ้โหท่าแม่งได้ใจมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออท่าแม่งได้ใจมากเลยอะแม่งว้าวตรงท่าเลยอ่ะโอ้โหมึงมึงคิดได้ไงวะเพราะอาจหาญมากนะกับการเอามือข้างเดียวเนี่ย
ใช่ไหม <laughs>
มือข้างเดียวใส่ลงไปเนี่ย
เออเฮ้ยผมว่าผมเห็นของเนี่ยผมเจอของเพื่อนผมก็แบบเอ้ยในใจแบบเอออยากได้ว่ะเห็นตั้งแต่วันนั้นอ่ะอยากได้มาโดยตลอดแล้วก็ที่ผ่านมาจะเห็นแต่คนเขาขายตัวธรรมดาไงจะไม่ค่อยเห็นคนขายตัวพิเศษแล้วก็บังเอิญพอดีว่าเออเขามีคนขายตัวพิเศษในราคาที่เรารับได้เงี้ย
อ๋อ อืม
นี่ครับ the best ให้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยของ Spider-Man
ดีแล้วที่ไม่ไปลงโชว์ว่ะ
ทำไมแพ้
ฮะ ชอบ
ชอบใช่ไหม
ชอบชอบชอบ
เฮ้ยจริงเหรอจริงพี่
ชอบชอบ
เอ้ย
ท่าแม่งเหลือแดกจริงท่าแม่งกินขาดมากเลย
ใช่ไหม อ๋อตอนแรกผมผมนึกว่าพี่ก้านึกออกคือคือไม่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นผ่านตาเลย
ไม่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 คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เออ
ก็เนี่ยอย่างที่บอกเห็นขาอย่างเงี้ยเราก็โอ้ชัวร์แปะข้างฝา
ก็ผมประมาณนี้แหละครับคนขี้ขิงตอนที่สอง
โอ้
โอ้โหเป็นไง
ย โอ้
เป็นไงโอ้โห
ไอ้สัสดูดูพราวกว่าเทปแรกอีกไอ้เหี้ยทำไมเทปนี้ดูพราวจังเลย
เดี๋ยวสร้างสร้างมาตรฐานสร้างมาตรฐานแล้วตัวต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูรอให้คนแถวนี้เขาเอาของมาก็ได้ก่อนนะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ผมว่าตอนที่สามต้องเป็นตอนที่พี่แล้วตอนที่สามต้องเป็นของพี่แล้ว
เฮ้ยกูได้มานะกูจัดอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้ ยสุดยอดเลยอ่ะสุดเฉียบเนี้ยหนิง
ได้ แต่ก็ที่เขาคอมเมนต์สีผมก็พอพอเห็นของจริงก็เริ่มเริ่มเข้าใจแหละแต่ก็เดี๋ยวดูผมก็โอเคนะไม่ไม่รู้สึกว่าติดอะไรคือถามว่าถ้าให้สิบเต็มสิบไหมผมก็อาจจะมีหักแต่ผมตัวนี้ผมให้เก้าเต็มสิบเลยแล้วกันนี่
โอ้โหให้ซะเยอะด้วยให้เยอะด้วย
เออให้เยอะเลยเฮ้ยประทับใจผมชอบท่ามาก
เออ
ท่าแม่งเฟี้ยว
เออว่ะ
หวังว่าคงไม่เอียงเหมือนที่ใครหลายคนพูดนะแต่ก็เออมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วก็ไม่เอียงแหละมันคงไม่เอียงแล้วหรอมั้ง
เจ้าของเก่าเขาก็ตั้งไว้อย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่
เออนั่นก็คงไม่แล้วมั้ง
เออเขาเขาเขาว่าอย่างนั้นนะไม่เอียง
หรือไม่จริงๆมันอาจจะเอียงไปแล้วก็ได้เป็นทรงนี้ เจ้าของเก่าเขาดูทีวีนะคงจะขำอ่ะไอ้เหี้ยจริงๆไม่เอียงไม่ชอบกันไว้เฮ้ยเสือกดีซะงั้น
เออ อ๋อ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย จริงๆแม่งเอียงเว้ยพวกนี้น่าโง่เลย <laughs> ครับผมก็คนที่ขิงก็มานี้ครับยังไงติดตามของผมแต่ตอนต่อไปต้องเป็นของพี่ก้าแล้วครับเพราะตอนผมก็เหนื่อยที่จะหาของมาแล้วว่าผมก็อยากจะเผื่อของไว้ลงโชว์อะบ้างนะครับ ก็ไม่อยากจะมา โชว์ขิงเยอะอย่างเงี้ย
หน้านายนี่หน้าแกล้งไม่ต้องได้ของตลอดเรื่อยๆนานๆอ่ะ
ทำไมให้ผมมาโชว์คนเดียว
เออมึงก็เสียเงินซื้อไปเรื่อย กูก็นั่งชื่นชมเดี๋ยวโอ้ยสุดยอดเลยเอลครับสุดยอดเลย
ไอ้ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องครับ
ครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะๆให้โลกใบนี้รู้ว่ามีรายการแบบนี้นะครับ
คอมเมนต์ให้พี่ก้าเอาของมาด้วยครับ กดดันไว้ครับ
สุดยอดเลย พอหมุนปั๊บมือไอ้ตรงนี้มันหักมือร่วงครับ
เนี่ยได้ยอดวิวเลยนะเนี่ย จริงๆถ้าให้ติผมรู้สึกว่าตรงควันอ่ะผมไปดูช่องต่างประเทศคือเขาก็หักหักไอ้ตรงทำสีนี่แหละไอ้ตรงควันเขาเขาบอกว่ามันมัน มันไม่มีไฮไลท์มันมันชัดไปอ่ะสีมันโดดไปอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
บางคนก็บอกเหมือนเหมือนก้อนอึ
ใช่ควันควันมันไม่ควรต้องเงาเปล่าวะมันต้องไม่มันต้องไม่สะท้อนแสงอะ
เนี่ย มาถ้าได้ดูข้างหลังเนี่ยแม่งเหมือนอึ ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวกูกูมองไม่เป็นควันแล้วทีนี้ แม่งเหมือนก้อนอึ